ซุปมะเขือของป้าเล็กเสร็จแล้วนะคะ มากินข้าวด้วยกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ป้าเล็กด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเล็กนะคะ จะได้ถึงพันสักทีนะคะ กดติดตามให้ป้าเล็กด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไป สวัสดีนะคะ วันนี้ป้าเล็ก ชวนทำเมนูบ้านๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าเล็กจะทำซุปมะเขือค่ะ หอมแดง กระเทียม พริก หอมแดงกับกระเทียมใส่เท่าๆกันนะคะ เปิดแก๊สคั่วเลยค่ะ มะเขือนะคะป้าเล็กกำลังต้มอยู่นะคะ วิธีการต้มมะเขือไม่ให้ดำนะคะ ตั้งน้ำร้อนให้เดือดนะคะ แล้วเราค่อยเอามะเขือลงไปแล้วปิดฝาไว้ให้สนิทค่ะ พอมะเขือสุกแล้วเราค่อยเปิดออกนะคะ เรามาคั่วพริก กับหอมแดงแล้วก็กระเทียมกันเลยนะคะ แล้วก็มี ต้นหอมผักชีมะนาวนะคะ เครื่องปรุงของป้าเล็กก็จะมีเหมือนเดิมค่ะ น้ำปลาร้าน้ำปลา น้ำตาลทรายค่ะ แทนชูรส ถ้าใครกินชูรสก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายนะคะ ประเดี๋ยวป้าเล็กจะคั่วไปสักแป๊บนึงนะคะ แล้วก็จะปิดฝาอบไว้เหมือนเดิมค่ะ ให้หอมกับกระเทียมของป้าเล็กสุกถึงข้างในนะคะ แล้วก็จะสุกไวกว่าที่เราคั่วไปแบบนี้นะคะ ถ้าเราคั่วไปแบบนี้ก็สุกค่ะ แต่ว่ามันจะใช้เวลานาน เพราะว่ากระเทียมกลีบใหญ่ หอมแดงก็หัวใหญ่ มันร้อนแล้วนะคะป้าเล็กก็จะปิดไว้เลย แล้วก็จะเบาแก๊สลงด้วยค่ะปึ๊บ เหมือนเราอบไว้นะคะ หอมกระเทียมของเราต้องสุกนะคะ เวลาทำถึงจะอร่อยนะคะ จะหวานค่ะ ถ้าหอมกระเทียมไม่สุกจะไม่มีรสหวานของหอมกระเทียมนะคะ เดี๋ยว ตอนเอ่อ เครื่องที่เราคั่วสุกแล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ มะเขือต้มของป้าเล็กสุกแล้วนะคะ พริกกระเทียมก็สุกแล้วเรามาตำกันเลยนะคะ เครื่องของป้าเล็กละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าเล็กเอามะเขือใส่เลย มะเขือที่ต้มแล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวป้าเล็กจะปรุงเลยนะคะ น้ำปลาร้าเช่นเคยค่ะ ค่อนทัพพีนะคะ น้ำปลา ครึ่งทัพพี น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนชาค่ะ มะนาว มะนาวป้าเล็กใส่ไปสองซี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวทำแล้วขอชิมดูก่อนว่ารสชาติจะออกมาประมาณไหน อันนี้ป้าเล็กใช้สองมะเขือนะคะ มะเขือเปราะกับมะเขือพวง พอดีเก็บมะเขือพวงมาจากหลังบ้านค่ะ ก็เลยเอามาใส่รวมกันเลย ว่าจะทำแกงเขียวหวานมันไม่ได้ไปตลาดค่ะ ก็เลยไม่มีวัตถุดิบ ไม่มีพริกแกง ไม่มีกะทิ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ถ้าคนไม่ชอบรสจัดนะ อร่อยแล้วค่ะ อร่อยมากเลย แต่ว่าที่บ้านจะกินเค็มกับเปรี้ยว ขอมะนาวอีกนิดนึงเสร็จแล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ หอมผักชีค่ะ วันนี้มีผักชีใบเลื่อยใส่ด้วย หอมมากๆเลยค่ะ ได้กลิ่นไหมคะ กลิ่นทะลุจอไหมเอ่ย โทรศัพท์งุ้มลงมา ไม่โฟกัส ซุปมะเขือของป้าเล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แซ่บอีกแล้วค่ะ แซ่บ เมนูแซ่บแซ่บอีกแล้ว อ้วนอีกแล้วนะคะ ทำเมนูแบบนี้กินข้าวได้เยอะ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวป้าเล็กตักใส่ชามก่อนนะคะ ได้หนึ่งถ้วยเต็มๆเลยค่ะ เสร็จแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ป้าเล็กด้วยนะคะ ซุปมะเขือ น่ากินไหมคะ ซุปมะเขือของป้าเล็กเสร็จแล้วนะคะ มากินข้าวด้วยกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าเล็กด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเล็กนะคะ จะได้ถึงพันสักทีนะคะ กดติดตามให้ป้าเล็กด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไป